This ain't what you want. This ain't what you want now. This ain't what you want. Who alive can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames, I whip it up, you just gotta hand me the rock.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tractor BOYz นะครับ วันนี้ Tractor BOYz ก็มาเยือนยังเกษตรกำแพงแสนอีกหนึ่งครั้งและรอบนี้เป็นงานจัดแสดงของรถแทรกเตอร์เพื่อการเกษตรสำหรับชาวสกตหรือชาวธกสนั่นเองฮะซึ่งวันนี้มีรถมาโชว์ก็ทั้งหมด สี่ แบรนด์ด้วยกันนะจ๊ะ และข้างหลังผมก็เป็นหนึ่งในตัวแทนของจอห์นเดียร์นะครับที่มาร่วมในงานเหล่านี้นะฮะมาดู นี่ อันนี้เป็นจอห์นเดียร์ นะครับนำระบบ Auto Track มานำเสนอนะฮะแล้วก็ ฝั่งนู้นจะเป็นของคูโบต้าที่เขาวันนี้เขาจะนำมาเสนอเกี่ยวกับระบบการปลูกมันมั้ง ระบบโดรนอะไรอย่างนี้มาฝั่งนี้ อันนี้ก็เป็นของ ไอ เอส ที นะฮะที่มีเมสซี่ฟูกุสันแล้วก็ อิซกิ และสุดท้ายโน่นเลยริมโน้นฮะอันนั้นเป็นของยันมา ยันมาก็จะเอารถมาโชว์นะฮะมีทั้งยันมาแล้วก็มีโซลิดนะฮะ ที่นำมาโชว์ สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าว บอย
และอันนี้ฮะทีมงานของ ไอ เอส ที ทีมงาน ไอ เอส ที ครับ นี่ก็ เป็นทีมงานในการสาธิตของ ไอ เอส ที ผู้เชี่ยวชาญวันนี้อะไรมาโชว์ฮะ
เยอะแยะเลยนะครับ
อ๋อเป็นตัวนี้ ตัวปรับระดับ
ตัวปรับระดับหน้าดินครับผม
อืมอันนี้สามารถปรับระดับหน้าดินให้ เป็นไปตามที่ต้องการ
ให้เรียบครับผม ครับเรียบแล้วก็ slope ได้ครับ
อ่านะฮะ หน้าตาก็จะประมาณนี้
ต้องใช้กับเครื่องตัวนู้นนะครับพี่ ตัวส่งสัญญาณจะอยู่นู่นครับผม
อ๋อไอ้นี่ไอ้นี่เป็นตัวส่ง
ตัวรับสัญญาณครับ
รับ
ตัวหมุนสัญญาณอยู่นู่นครับ
ตัวไหนวะ
นู่นครับ นู่นนู่นเสาหมุนอยู่
อ๋อเสาติ้วติ้ว
เลเซอร์
นี่ของอะไรครับ
อ่าและอ่าซีซีเล็กของประเทศอินเดียครับผม
ซิเล็กนะจ๊ะ
ผลิตโดยบริษัทโชคชัยครับผม
ตัวนี้ ตัวนี้รับ อันนี้ของโชคชัย
ครับผม
อ๋อ โอเค เมื่อกี้ตัวรับ เรามาดูตัวส่ง ตัวนี้จะเป็นตัวส่งสัญญาณนะจ๊ะอ่ะมา ลักษณะมันก็ เราอาจจะเคยเห็นพวกนี้เกี่ยวกับการทำถนนนะฮะ เนี่ยทำถนน ในบ้านเราก็จะมีอยู่หลายเจ้าแหละมีทั้งเฮกซากอนมี ไลก้าแล้วก็มีตัวนี้ซีเล็กนะฮะ อ่ะฝั่งยันมา ยันมามีรถขุดมีโซลิด เอ้า อันนี้เป็นแบรนด์ยันมาเลยครับ
อ่าตัว อุปกรณ์ต่อพ่วง
ไม่นอต แต่ว่าตีเป็นยันมาตรงนี้ โอ้ เดี๋ยววันนี้ทั้งวันแหละเราก็มาดูการสาธิตเกี่ยวกับการทำรถ การใช้งานรถแทรกเตอร์ในแบบที่เรียกว่า Smart Farmer หรือเกษตรอัจฉริยะ สี่จุดศูนย์สี่จุดศูนย์ก็ว่าไปนะฮะ
สำหรับท่านใดมาแล้วให้ลงทะเบียนกับศูนย์กลางนะครับ
นี่ก็จะเป็นหน่วยงานของ
ในห้องประชุมของอาคารเอ
ธกส
เอ็มเอ็มนะครับ
แล้วก็สกต ทั่วประเทศนะครับที่มา อย่างที่แห่งนี้เพื่อมาชมการสาธิตของทุกแบรนด์
เพื่อสำหรับในการ เพื่อเข้าชมแต่ละบูธนะครับ
ก็ เราติดตามในคลิปกันต่อไปว่าการทำงานจะเป็นยังไงนะจ๊ะ บูธแรกที่เราจะมาเยี่ยมนะฮะนั่นก็คือบูธของจอห์นเดียร์วันนี้ขอเป็นแบบว่าเยี่ยมชมบูธแล้วกันวันนี้เป็นเยี่ยมชมของบูธจอห์นเดียร์นะจ๊ะ วันนี้จะมีรุ่น สามศูนย์สามหก อี ที่เข้ามานำ เสนอนะฮะให้กับกลุ่มสกตแล้วก็มี ยี่สิบแปดล้อแคบนะฮะแล้วก็มีนี่เลย ตัวนี้เป็นรุ่นที่เรียกได้ว่าผมเคยทำคลิปไปแล้วแล้วมันน่าสนใจนะฮะนั่นก็คือ ห้า ห้าศูนย์ห้าห้า อี แบบ Power Reverser นั่นเองนะฮะนี่เข้าเกียร์ง่ายคล่องนะครับ ห้าศูนย์ห้าห้า อี มี Power Reverser นะฮะ นี่ Turbo Intercooler นะจ๊ะคานหน้าเป็นคานตรง ใครสนใจ ห้า อี ห้าห้า อี Power Reverser ครับโทรมาได้ที่ผมได้เลยนะฮะหรือว่าคอมเมนต์ด้านล่างก็ได้ครับ ศูนย์หกห้า หกเก้าสี่ หนึ่งสี่เก้าห้า หรือ ID Line Tractor BOYz นะครับอย่าลืมเติมแอดด้วยนะจ๊ะ <coughs> แล้วก็มาคันนี้นะจ๊ะ คันนี้เป็น หกศูนย์เก้าห้า บี เก้าสิบห้า แรงม้าครับเครื่อง สี่พันห้าร้อย ครับ สี่ศูนย์สี่ห้า นะจ๊ะ อ่า เป็น cab air นะครับรุ่นนี้นะฮะสำหรับเกษตรกรท่านใดนะครับอ่านี่เป็นงานเฉพาะของอ่าเกษตรสกตหรือกลุ่มธกสนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจที่เป็นสมาชิกของสกตหรือธกสนะครับท่านสามารถสั่งซื้อรถจอแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ได้ที่สหกรณ์ของท่านในราคาที่เรียกว่าพิเศษสุดมากกว่าท้องตลาดทั่วไปนะครับก็ลองติดต่อมาได้ครับแล้วก็ request ว่าอยากได้รถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะครับ ในกลุ่มสกตของท่านหรือกลุ่มธกสของท่านแล้ว ก็จะได้จอห์นเดียร์ในราคาพิเศษจริงๆใน เฉพาะ สมาชิกของกลุ่มสกตนะฮะ และนี่เลยครับ คันนี้คือ ก็ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี แต่ว่าระบบที่มันพิเศษขึ้นมานั่นคือระบบนำทางของเขานั่นเองครับ ก็จะเป็นหน้าจอ เห็นไหมนี่คือระบบนำทางของจอห์นเดียร์ เป็นโลโก้จอห์นเดียร์เลยนะฮะนี่จอห์นเดียร์นะครับ ก็เป็นเกษตรอัจฉริยะอย่างแท้จริงนะฮะก็มีระบบควบคุมนี่ตอนนี้เป็นมอเตอร์พวงมาลัยที่ คอยปรับให้พวงมาลัยนั้นขยับนะครับ นี่นะฮะนี่ก็กด auto ตรงนี้นะครับ อ่า สำหรับส่วนประกอบของเขาก็คือจะมีมอนิเตอร์ตรงนี้แล้วก็ ตรงพวงมาลัยตรงนี้นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนั่นก็คือด้านบน นี่ เรื่องนี้คือ Starfire หกพัน นะฮะนี่เราเป็นของจอห์นเดียเองนะครับ นี่คืองานเกษตรอัจฉริยะที่มาโชว์เรื่องราวเกี่ยวกับการเป็นเกษตรของรถแทรกเตอร์ที่มีอยู่ในประเทศไทยนะตอนนี้มีอยู่สี่บริษัทที่มานำเสนอนะฮะนั่นก็คือจอห์นเดียมีคูโบต้ามี อิซูกิแล้วก็เมสซี่แล้วก็มียันมาแล้วก็โซลิดนะฮะที่มาโชว์ในวันนี้ท่านใดที่เป็นกลุ่มเกษตรกรก็อย่าลืมมานะจ๊ะถามที่สกตของท่านเอง ว่าเฮ้ยเราอยากได้รถแทรกเตอร์ เนี่ยรอบนี้เขาจะมากันแบบว่าว่าในราคาพิเศษสำหรับสมาชิกโดยเฉพาะนะครับเราก็ไปกันได้นะฮะ และท่านใดอยู่ทางใต้ก็ ท่านใดอยู่ทางใต้ก็มาที่ผมได้ครับไทยไทยแทรกเตอร์นะฮะในราคาพิเศษจริงๆสำหรับแทรกเตอร์จอห์นเดียร์สำหรับพิเศษสำหรับสมาชิกสกตหรือธกส ลองไปคุยดูครับนะมา และตอนนี้ก็ถึงคิวสาธิตงานสาธิตกันบ้างนะครับเราก็จะเห็นการสาธิตของแต่ละแบรนด์หลายๆแบรนด์นะฮะแล้วรอบนี้ก็ รอบนี้เป็นแบรนด์ของยันมาก่อนมาดูของยันมากันดีกว่าว่าเป็นแบบไหนนะจ๊ะกับ วาย เอ็ม อ่าสามห้าเจ็ดนู่นเลย เข้าไปใกล้ไม่ได้เขิน คนมองกันใหญ่เลย วาย เอ็ม สามห้าเจ็ดนะครับลากฐานสี่ใบยี่สิบสี่นะครับ อ่า วิธีการขับที่ถูกต้องก็คือต้องตั้งคันเร่งมือครับใช้คันเร่งมือเอานะฮะนี่ครับ วาย เอ็ม Series จากยันมานะจ๊ะสามห้าเจ็ด เอ นะครับเป็นตัวใหม่ทั้งคันของยันมาเขาคันนี้ อันนี้คือ mini combine นะครับเป็นแบบมินิ นั่นเองถ้า combine combine เฉยๆก็น่าจะใหญ่กว่านี้ ติดกับ Solid เก้าสิบแรงนะครับอันนี้หน้าตาเป็นตัวใหม่ของเขานะฮะ อ่ะ ไปทีนี้ก็จะมีรถหลายรุ่นหลายคันทีเดียวแล้วมีเมสซี่มาด้วยอ่ะสี่เจ็ดศูนย์แปดนะครับ คันนี้จะเป็น Power Harrow ขนาด สองจุดห้า เมตรและรถอยู่ที่แปดสิบสองแรงม้าสี่เจ็ดศูนย์แปดไปแล้ว อ่าสี่เจ็ดศูนย์แปดเป็นขนาดแปดสิบห้าแรงม้านะครับขอโทษทีผมให้ข้อมูลผิดครับเมื่อกี้อาจารย์กี้บอกแล้วว่าแปดสิบห้าแรงม้านะฮะ อ่าสู้กันกับตอนนี้เป็นการวัดกันกับติด mini combine นะฮะเป็น ripper ของรถเก้าสิบแรงของ Solid นะครับและตอนนี้มาดูกันดีกว่าว่าการทำงานจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ สำหรับ Power Harrow
สาธิตให้เห็นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการหมุน
คูณ ขนาดสองเมตรห้ากับ
นะครับของใบมีดที่มันหมุนตัวเองนะครับ
mini combine ไมนอสของยันมาครับติด solid นะจ๊ะ
พับตัวให้เห็นนะครับในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เราจะเดินให้ดูนะครับด้วยความลึกที่เราเตรียมไว้ของไถเมื่อวานนะครับเมื่อวานได้รับอภิโมทนาการจากทีมเมียนมาใช้ไถบุกเบิกเตรียมให้เราหนึ่งครั้งหนึ่งรอยนะครับ แล้วก็จะเตรียมให้ตีให้ดูว่าความราบเรียบและละเอียดขนาดไหนนะครับ ด้านหลังก็จะมีอุปกรณ์ที่เราเรียกว่าลูกกลิ้งลูกกลิ้งแบบนี้เราเรียกว่าลูกกลิ้งเป็นแบบ tractor นะครับลูกกลิ้งมีสองแบบนะครับเป็นแบบเป็นแบบลวดนะครับเราเรียกว่า camber กับแบบ packer ตัว packer เนี่ยเราใช้ในกรณีที่เป็นดินเหนียวนะครับทำหน้าที่ในการตี
ไปแล้วครับสำหรับ solid เก้าสิบแรงก็อาจจะขับเร็วหน่อยนะที่จริงมันต้องขับช้ากว่านี้นะฮะ
นะครับด้วย power harrow แล้วก็กดทับดินให้เกิดละเอียดได้ด้วยนะครับโอเคนะครับทีนี้
ก็มันไม่สมควรที่จะขับเร็วขนาดนี้ <laughs> ต้องขับช้าๆหน่อยครับการใช้ Power Harrow ใจเย็นๆครับไม่รีบนะฮะแล้วการทำงานของ Power Harrow นี่เลย สี่เจ็ดศูนย์แปด เราต้องใช้รอบ พี ที โอ ที่ให้ถึงระดับของเขานะฮะเพื่อ ปั่นกับ
ที่เป็นก้อนโตๆที่เป็นก้อนใหญ่ๆ
ตัวนี้ นะฮะ Power Harrow ของคูณนะครับขนาด
ว่า
สองจุดห้า เมตร
พื้นที่ของเรานะครับมีความราบเรียบนะครับมีที่เป็นก้อนเล็กนะครับจะเป็นก้อนเล็กนะครับมีพื้นที่ว่าง ความลึกของการที่เตรียมตั้งแต่บนผิวดินยันหน้าดินนะครับและข้างล่างนะครับมันมีความลึกที่เตรียมให้ละเอียดช่วยช่วยเข้าที่แต่ทุกวันนี้
นี่เลย พื้นที่ในการสาธิต
ยังอยู่ที่ระดับยี่สิบห้าเซนก็จะลึกลงไปเท่ากับระดับยี่สิบห้าเซน
มันค่อนข้างแคบไปหน่อย นะ พื้นที่สาธิตมันแคบไปหน่อยมันเลยโชว์ประสิทธิภาพของตัวรถได้ไม่ค่อยจะเต็มที่สักเท่าไหร่แต่ก็
นะครับ
มันเป็นแค่การสาธิตเล็กๆน้อยๆครับให้กับเวลาที่มันกระชั้นชิดด้วยนะ
การระบายน้ำก็ดีการซึมของของดินก็ดีมันจะทำให้พื้นที่ไปด้วยตัว
และนี่คือ mini combine ของ
ตัวนี้เป็นตัว
ทางยันมานะฮะก็คือจะมีตัวเป็น
เรา
อ่าเป็น ripper นะครับ เป็น ripper ขาสามขานะฮะแล้วก็มีเป็นแบบ
ระดับความลึกได้
โรตารี่นะฮะโรตารี่ตัวนี้ใช้เป็นแบบแนวนอนไม่ได้เป็นเป็นแบบ
เราเราอยากให้แต่ตัวนี้ลึก
ไม่ได้เป็น power harrow
กินแค่
ไม่ได้เป็นแบบแนวตั้งนะครับอันนี้ก็
มัน
ตัวหลังเป็นลูกกลิ้งที่คอยกดทับให้ดินนั้นมันเรียบเสมอนั่นเองนะฮะ สำหรับ
ไม่ใส่ตัวนี้
นี่เลย
ไม่ได้เหมือนกัน
และนี่ก็เป็นอุปกรณ์อีกหนึ่งอันนะครับที่ที่ผมคุยไว้เมื่อวันตอนต้นคลิปนะครับว่า ในการจัดการปรับพื้นที่ของไร่นะฮะให้มันแบบ ให้ให้มันแบบสม่ำเสมอโดยการปรับใช้
โดยการที่ในเบื้องต้นเราปรับด้วยใบมีดไว้แล้วแต่อาจจะยังไม่เรียบ
เนี่ยครับตัวตัวเครื่องมือตัวนี้ เพื่อให้ ดินนั้นมีการเท
เพราะฉะนั้นตัวแสงเลเซอร์จะเป็นตัวที่ทำปรับพื้นที่ให้เรียบได้
หรือจัดการกับดินในพื้นที่ให้มันแบบ ไปตามที่เราอยากจะกำหนด
ทั้งพื้นที่นะครับทำให้เราประหยัดน้ำประหยัดปุ๋ยนะครับประหยัดเวลานะครับในการรับมีบทบาทกับพวกเราในการ
นั่นเองนะครับสำหรับ เจ้าเครื่องมือ อะไรสักอย่าง เรื่องระบบดาวเทียมเนี่ยผมไม่ค่อยรู้นะผมไม่ค่อยจะรู้สักเท่าไหร่แต่มันก็เป็นเรื่องที่
เรียกว่าทำ ให้การเกษตรดีขึ้นนะครับขอเชิญคุณประเสริฐอธิบายภูมิลักษณะให้หน่อยครับ
ยุคใหม่รุ่นสมัยใหม่น่าจะต้องมาหัน มาให้ความใส่ใจและสำหรับ
ครับครับผมกราบสวัสดีครับผม
พื้นที่ที่มันเป็นเกษตรแปลงใหญ่ครับแบบนี้เขาเหมาะมากสำหรับที่เป็นจุดที่เป็นเกษตรแปลงใหญ่นะฮะ
ผมประเสริฐจารุวิ บริษัทเครื่องการเกษตรครับอยู่อ้อมน้อย
กับเครื่องมือประเภทนี้เครื่องมือชนิดนี้
นะครับ
อ่าตัวปรับระดับหน้าดินด้วยเลเซอร์
อ่า ตัวนี้เป็นการทำงานจะมีตัวส่งสัญญาณคือตัวนี้ครับตัวเริ่มก่อนตัวตัวนี้จะเป็นตัวส่งสัญญาณ
อ่าเนี่ยครับนั่นคือเสาส่งสัญญาณ และตัวนั้นเป็นตัวรับสัญญาณนะฮะเนี่ยเนี่ยตัวเจ้าเนี้ยเนี่ย
ส่วนตัวข้างบนสามเหลี่ยมข้างบนนั้นตัวนั้นจะเป็นตัวรับสัญญาณ
เนี่ย ตัวรับสัญญาณ
รับสัญญาณเสร็จปุ๊บจะส่งไปที่ control box นะครับ control box จะตัวสังเกตอยู่ข้างใน
ตัวที่เห็นตรงนี้คือ ตัวส่งสัญญาณนะครับ
ทางทีมงานของผมนะครับทาง เอส ซี ของคุณที่ มาช่วยกัน ดูแล ที่ ถึง
และก็ถึงคิวพระเอกของเรา พระเอกว่าผมไม่รู้ว่าต้องบอกว่าเป็นพระเอกแหละเพราะว่าที่บริษัทของผมก็จัดจำหน่ายแบรนด์นี้อยู่นะฮะนั่นก็คือนี่เลย จอห์นเดียร์ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี ติดกับระบบนำทางนะครับ Safari นะฮะ รุ่น หกพัน นะครับเป็น ระบบนำทางของจอห์นเดียร์เองนะครับที่ใช้เป็นระบบนำร่องนำทางของจอห์นเดียร์เองตอนนี้เราก็จะออกมาโชว์กันแล้วจ้า นี่เลย
ลองเดินมาดูได้เลยครับ ระหว่างช่วงกลางทางนะครับ คือคนขับเนี่ยเขาจะไม่ไม่ต้องจับพวงมาลัยนะครับ คือตัว ระบบสัญญาณเนี่ยมันจะผูกโปรแกรมแล้วก็ขับได้ด้วยตัวของเขาเองนะครับ
ก็ เป็นช่วยกันจับนะครับมีตัวมอเตอร์อยู่ที่พวงมาลัยเนี่ยก็ทำให้
ตอนนี้นะ
การทำงานการปลูกนะครับ
ใช้แรงประมาณห้า
มันจะตรงตามแนวของที่เรากำหนดไว้โดยการนะครับเห็นหน้าจอด้านบนของคนขับนะครับก็จะเป็นการสั่งการนะฮะ อันนี้ระยะพื้นที่มันอาจจะสั้นหน่อยมันเลยมันให้เรามองไม่เห็นว่า อ่ามันตรงยังไงนะครับแต่ถ้าสมมติทุกท่านได้
ลองลองลุกขึ้นดูนะครับ
ได้ใช้ในระยะแปลงที่ใหญ่ผมถึงบอกว่าระบบพวกนี้มันต้องเป็นระบบเกษตรแปลงใหญ่
โชว์เลย ทำก็กับขึ้นเวอร์ชัน
นี่เลย
อ่ารีโชว์
นี่ฮะที่ท่านสังเกตก็คือตัวผู้โดยสารไอ้ตัวคนขับเขาจะไม่ได้จับที่พวงมาลัยนะฮะ ก็ระบบ ก็ระบบตัว เขาเรียกว่าตัวมอเตอร์ที่ขับอยู่เขาจะช่วยในการปรับตัวมอเตอร์ให้ไปในร่อง อ่ะ Auto Track โดยมีมอเตอร์พวงมาลัยไง เออมีมอเตอร์ตรงพวงมาลัยเป็นตัวคอยบังคับให้กับ ตัวรถนะฮะ
คือ
เอามาแล้วจ้าในที่สุดครับคูโบต้าก็มาเปิดตัวครับกับการบินโดรนของเขานะฮะ มันก็จะเป็นการบินโดรนเพื่อที่จะพ่นสสารเคมีทั้งหลาย
สูงก็ทำหน้าที่วัด
นะครับท่านลองดูว่าการบินโดรนตอนนี้มันก็เป็นเทคโนโลยีที่ เริ่มฮิตกันนะครับ
จาก
เริ่มจะฮิตกันแล้ว นะฮะก็
ห้าลิตรต่อไร่นะครับตกเมตรนะครับทีนี้บอกว่าสูงยังไงเนาะ
ดูการกระจายของ สสารของเหลวนะครับแล้วก็ ดูลักษณะของลมที่มันฟุ้งกระจายครับแล้วก็ยัง
ความเร็วอยู่ที่ บินสูง
ตอนนี้เทคโนโลยีของโดรนครับคูโบต้าก็สามารถหาซื้อได้นะฮะ
ที่ความสูง ตกน้ำตกเป็นเก้าสิบเมตรนะครับแล้วก็บินไกล
ในราคาสองแสนกว่าบาท ใช่ป่ะ
โดนคราวนี้เนี่ยไปสู่
สองแสนกว่าบาทครับพี่
เอ่อเขาเรียกว่าตรงแบบตรงไกลๆไม่เกินหนึ่งกิโลเมตรแล้วบินไกลให้ดูนะครับบินให้ดูนะครับ
สำหรับท่านที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสที่ฮิตฮอตกันมากสำหรับ
เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะบินไกลขนาดไหน
วงการการ ฉีดสสารทั้งหลายนะครับเดี๋ยวยังไงก็รอบนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะกับงาน
แล้วก็จากนั้น สูงที่หนึ่งจุดห้าเมตร แต่ว่าถ้าเราบินแบบแมนนวลเนี่ยเราจะ
มาขายของนั่นเอง เป็นงานสาธิตกับให้กับกลุ่มเกษตรกรของธกสนะครับแล้วก็สกตนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องเจ๊บอยด้วยนะจ๊ะไปละจ้าปิ้ว